ตุ๊กแกร้องทัก นับครั้งให้ดี บางทีอาจมีโชค เรามีความเชื่อเรื่องของเสียงร้องของตุ๊กแกมาเล่าสู่กันฟังค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงของความเชื่อกับอาจารย์วาสนา เรามาเริ่มกันเลย เคยสังเกตกันไหมคะว่าเวลาตุ๊กแกร้องเนี่ย ความเชื่อโบราณเขามีมานานแสนนานแล้วนะคะว่าเสียงร้องของตุ๊กแกบอกเหตุและผลของลางสังหรณ์ได้ เรามาฟังเรื่องนี้กันดีกว่านะคะ จากการสืบค้นมาค่ะ โบราณเขาปากต่อปากและเป็นความเชื่อ ตุ๊กแกมีลักษณะเนี่ยนะคะ เป็นสัตว์เลื้อยคลาน มีนิสัยที่ดุร้าย เรามาพูดถึงความเป็นวิทยาศาสตร์กันก่อน มักจะอาศัยอยู่ในเขตร้อนของทวีปเอเชีย ส่วนใหญ่นะคะ สีสันของตุ๊กแกเนี่ยนะ จะมีลวดลายเนี่ยบนลำตัว โอ้โห บางตัวก็มีสีแตกต่างกันออกไป ตามความเชื่อทางวิทยาศาสตร์ การที่ตุ๊กแกร้องเป็นการที่เจ้าตุ๊กแกนั้นน่ะ ประกาศอาณาเขตของตนเองค่ะ และเป็นการขับลมของตัวมันเองออกจากปอด ให้ผ่านส่วนคอที่แคบ และจำนวนครั้งที่ร้องจะขึ้นอยู่กับปริมาณที่ลมเข้าไปขังอยู่ในปอด ซึ่งนั่นจะหมายถึงความอุดมสมบูรณ์และการเก็บลมไว้ แต่นี่คือช่องดูดวงค่ะ อาจารย์วาสนาจึงหาในมุมของความเชื่อเหนือธรรมชาติค่ะ ความเชื่อเหนือธรรมชาติเกี่ยวกับตุ๊กแกอย่างหนึ่งคือ สัตว์ชนิดนี้ตามความเชื่อเป็นที่สิงของดวงวิญญาณ บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วนี่คือความเชื่อ และความเชื่อต่อมาคือ ท่านอาจจะมาเตือนด้วยการส่งเสียงร้อง ซึ่งจะเป็นการบอกโชคหรือบอกลางนั่นเอง ทีนี้เขาบอกว่าดวงวิญญาณบรรพบุรุษเนี่ยที่มาสิงสถิตและส่งเสียงออกมา เขาบอกว่ารวมถึงปู่ย่าตายายที่ล่วงลับไปแล้ว และมาทั้งจำนวนเสียงการร้องในรูปแบบต่างๆ เชื่อกันว่ามีทั้งดีและร้าย ซึ่งตีความไว้ดังนี้ค่ะ ตามความเชื่อเขาว่ากันว่า ตุ๊กแกร้อง 1 ครั้ง หมายถึงการที่เราจะมีเกณฑ์เสียของที่เป็นของมีค่า ของของเราอาจจะสูญหายไปหรือถูกขโมย หรือเสียไปโดยที่เราไม่ได้เต็มใจค่ะ เป็นลางบอกเหตุของการเสียของมีค่านั่นเอง ต่อมา ตุ๊กแกที่คุณได้ยินร้อง 2-3 ครั้ง ถ้าได้ยินแบบนี้ คนในครอบครัวของเรามีเกณฑ์จะพบแต่ความสุขความเจริญ ไม่ว่าจะทางกายหรือทางใจ ถือว่าการร้อง 3 ครั้งดีมากๆค่ะ เป็นสิ่งที่จะบอกว่าคุณมีเกณฑ์พบเจอความสุขค่ะ บังเอิญคุณได้ยินเสียงตุ๊กแกร้องนับได้ 4 ครั้ง หมายถึง โอ้โห พอเป็น 4 ครั้งดันเป็นลางร้ายกับคนในครอบครัวซะเนี่ย บางคนจะอาจพบเจอการป่วยไข้ หรือบางคนอาจจะเกิดปัญหาความขัดแย้งขึ้น ทะเลาะกันนั่นเอง ร้อง 4 ครั้งไม่ดีนะคะ ไปต่อค่ะ บังเอิญอีก คุณได้ยินน้องตุ๊กแกร้องถึง 5 ครั้ง การร้อง 5 ครั้งหมายถึงเสนียดจังไร ทำให้เกิดโรคร้ายต่างๆนานา ให้รีบไล่น้องตุ๊กแกตัวนี้ออกไปอย่างเร่งด่วน ไล่แบบเฉยๆนี่ละค่ะ ไปให้เขาไปดีๆ อย่าไปทำร้ายเขา แค่ให้เขาไปจากบริเวณบ้านของเราเท่านั้นเอง วันหนึ่งคุณได้ยินเสียงตุ๊กแกร้อง 6 ครั้ง หมายถึง เขาว่าเป็นลางร้ายอีกแล้วค่ะ เจ้าของบ้านจะเดือดร้อน อึดอัด คับแค้นใจ เก็บทรัพย์ไม่อยู่ ควรไล่น้องออกไปอย่างละมุนละม่อมนะคะ ไล่น้องออกไปอย่างสันติ เพราะถือว่ามันจะสร้างความไม่สบายใจ เป็นลางร้ายให้กับเราให้กับคนในบ้านนั่นเอง ตุ๊กแกร้อง 7 ครั้ง ความหมายเขาว่ากันว่าเป็นลางร้ายไม่ดีอีกแล้วค่ะ การที่เราได้ยินเสียงตุ๊กแกร้อง 7 ครั้ง อาจจะเป็นการบอกเหตุว่าเราจะมีเกณฑ์เสียทรัพย์ เสียเงินเสียทอง เจ้าหนี้มาตามรังควาน หมุนเงินไม่ทัน ก็ให้น้องไล่น้องไปอย่างละมุนละม่อม ไล่กันแบบสันติ แค่บอกให้น้องไปแค่นั้นนะคะ ห้ามทำร้าย ห้ามตี เด็ดขาดค่ะ ตุ๊กแกร้อง 8 ครั้ง ถือว่าเป็นโชค เป็นสิ่งดีๆ เขาเรียกว่าลางดีเลยล่ะค่ะ เกณฑ์เรื่องดีๆจะเกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของการเงินการทอง การเงินคล่องมือไปหมด จะทำอะไรก็ให้เกิดโชคลาภการเงินทองมากมายมหาศาล เขาบอกว่าร้อง 8 ครั้งดีมากๆ บางคนถึงขั้นเลี้ยงเจ้าตัวนี้เอาไว้เลยค่ะ แสดงว่าน้องให้โชคในอนาคตด้วย ตุ๊กแกร้อง 9 ครั้ง 9 ครั้งแน่นอนค่ะ ก้าวหน้าหมายถึงโบราณเขาว่าจะยิ่งโชคดีมาก มีโชค มีลาภ มีทรัพย์ที่สมบูรณ์ ความหมายยิ่งดีก็คือเพราะจะทำให้เจริญรุ่งเรืองไงคะ เจ้าของบ้านส่วนใหญ่ถ้าได้ยินตุ๊กแกร้องถึง 9 ครั้งเนี่ย โบราณเขาบอกว่าควรอย่างยิ่งที่จะเลี้ยงไว้ แสดงว่าตุ๊กแกนั้นเป็นตุ๊กแกที่นำโชคนำชัยนำความเจริญก้าวหน้ามาสู่ครอบครัวของบ้านเราเท่านั้นเองค่ะ เป็นเรื่องของความเชื่อนะคะ แต่ก็สมัยโบราณก็จะมีการเลี้ยงตุ๊กแกด้วย ต่อมาตุ๊กแกร้อง 10 ครั้ง โอ้โห ร้องเยอะขนาดนี้หมายความว่าอย่างไร เขาว่ากันว่าหมายถึงเราจะมีความรุ่งเรืองค่ะ มีคู่ครองที่สมบูรณ์ คนโสดก็จะได้พบคู่ จะมีเกณฑ์มีกินมีใช้ไม่ขาดมือเลยทีเดียว แถม โอ้โห ร้องตั้ง 10 ครั้งแบบนี้ ยิ่งจะทำให้มั่งมีในทรัพย์สินเงินทอง เงินทองไหลมาเทมาเพิ่มพูนดี ค้าขายคล่องมือ มีแต่กำไร เขาว่ากันว่าเจ้าของบ้านควรอย่างยิ่งที่จะเลี้ยงตุ๊กแกตัวนี้ไว้ค่ะ มาถึงจุดที่เรียกว่าตุ๊กแกร้อง 11 ครั้ง ถ้าตุ๊กแกร้องถึง 11 ครั้งบอกก่อนนะคะว่ายากมากๆ จริงๆแล้วตุ๊กแกตามความเชื่อโบราณบอกว่าร้องเกิน 7 ครั้งก็หายากมากแล้วนะคะ ถ้าร้องถึง 11 ครั้ง หมายถึงเราจะได้รับโชคที่ยิ่งใหญ่ค่ะ และการร้องแบบนี้จะถือว่าดีสองเด้ง จะทำให้ร่ำรวยเงินทองและได้พบเจอคู่ครองที่ถูกใจ ถ้าเลี้ยงไว้จะเป็นผลดีต่อครอบครัวมากๆ จริงๆแล้วการที่เราจะได้ยินเสียงตุ๊กแกร้องเกินกว่า 7 ครั้ง ครั้งที่ 8 ขึ้นไปเนี่ยว่ายากมากแล้วนะคะ ดังนั้นเมื่อไรก็ตามที่คุณได้ยินเสียงน้องตุ๊กแกร้องเมื่อไหร่ นับนิ้วทันทีค่ะ และถ้าเกิน 7 ครั้งนะคะ พอเข้าครั้งที่ 8 ฟังให้จบแล้วอธิษฐานเลยค่ะ เป็นความเชื่อซึ่งตัวเองก็เชื่อแบบนั้น แล้วก็นับเหมือนกันนะคะ ก็ปรารถนาให้เรื่องราวความเชื่อดีๆนี้ส่งผลด้านบวก ส่งผลด้านโชคลาภ แล้วเราก็จะได้มีอะไรที่เหมือนเป็นเรื่องสนุกบางอย่างเนาะในการที่จะฟังเสียงน้องตุ๊กแกร้อง แล้วก็เป็นความเชื่อโบราณด้วยนะคะ ก็เล่าสืบต่อกันมาตั้งแต่สมัยอยุธยาที่จริงมีการสืบค้น มีการจดบันทึกเอาไว้ในเรื่องของความเชื่อเรื่องของตุ๊กแกตั้งแต่โบราณโบราณแล้วนะคะ เอาไว้จะนำข้อมูลตรงนี้ผ่านการอ่านหนังสือที่เป็นวิชาการมาเล่าสู่กันฟังดีไหมคะ ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามอาจารย์วาสนา เดี๋ยวคลิปหน้าจะมีเรื่องของความเชื่อเรื่องอะไรอีกมาเล่าสู่กันฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจ เป็นแรงผลักดันเป็นใจแลกใจ ปรารถนาให้ผู้แชร์คลิปนี้พบเจอแต่ความสุข โอบล้อมไปด้วยมิตรภาพ โอบล้อมไปด้วยบุญรักษา หวังว่าจะแชร์คลิปนี้นะคะ แล้วเรามาเจอกันคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้อาจารย์วาสนา ลาไปก่อน รักษาสุขภาพ สวัสดีค่ะ